อ๋อเหรอ
เขาเป็นดีเจชื่อดัง
เอาไม่ใช่นักมวยเหรอ
ใช่เป็นดีเจแต่ปัจจุบันจัดพอดแคสต์อยู่ออสเตรเลีย
ใช่ครับ
ชื่อพี่ดื้อ
ใช่ครับ
ใช่และที่สำคัญ เขาเป็นรักแรกของฉันด้วย
อืม
เฮ้ย
สวย
สวย
เอ็งพูดได้ยังไงรักแรกของเอ็งคือไอ้นิกเมียไอ้นิกนะมึงเมียไอ้นิกนะ
แล้วที่ผ่านมา โอ้โหดนตรีขึ้นด้วย มันเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ นี่ ผู้กำกับมาเอง
ช่วยบอกกับฉัน
นี่
ฉันหายข้องใจ ช่วยไขปัญหาคาใจ ฉันเก็บไว้มานาน โปรดช่วยบอกฉันว่าถ้าเธอไม่รักกัน ว่าถ้าเธอไม่มีฉัน แล้วที่ผ่านมาเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรนะสวย ช่วยบอกฉันที ทำไมสวยทำแบบนี้อ่ะ
ไอ้คนร้องไม่เท่าไหร่อีตัวรับเนี่ยอินจัด มา ตาบ้าง
เดี๋ยว